อย่าพึ่งหนีหน้าพี่น้อง
จะลากเสียงนาน
ขอกราบเป็นแฟนทั่วแดนจงฟัง
ลากให้ยาว
ขอ กราบเป็นแฟน ทั่วแดนจงฟัง
โอ้โหไอ้นี่ตลกนักลำนี่หว่า
ขอกราบเป็นแฟน ทั่วแดนจงฟัง ขอกราบเป็น
เนี่ยมันจะเกินพระแล้วนะ หาย สามสี่เที่ยวใคร
ก็แฟนๆแพรทองมาหลายคน
อ๋อไอ้จะลงไปกราบข้างล่าง
ก็กลัว
ก็มากันเยอะไม่รู้จะไปทับอีเท้าไหนเข้า
เห็นลำสวยเห็นลำสวย
เออ
นี่กว่าจะลำสวยได้ต้องใช้เวลานะต้องลงทุนด้วย
ทำไมอ่ะ
ต้องไปหัดเล่นดัมมี่หมดตั้งหลายตังค์ได้ลำ
อ๋อ ขอกราบเป็นแฟน ทั่วแดนจงฟัง
เข้าใจ
เชียร์แพรทองบ้าง อย่าเบี่ยงบาย ชม อยู่ตรงนี้ อย่าหนีไปไหน ชมกันอยู่ตรงนี้ อย่าหนีไปไหน ลีลาหลากหลาย รำร้อง
แม่ก็ถ่ายกูถ่ายเพทองวะ
จะชมลิเก ไทย ยุค
ถ่ายแพ้ทอง
ไฮเทค
กลายเป็นคนถ่ายรูป
อย่าลืม พระเอก แพรทอง ขอกราบพระคุณมากๆนะครับขอกราบพระคุณ ผู้ชมทุกท่านที่ยัง นั่งชม